สวัสดีครับอยู่ที่ช่องน้าตี๋ฟิชชิ่งนะครับวันนี้ก็มาตกปลาที่หมายธรรมชาตินะครับผม การตกปลา 5 นาทีนะครับเป็นคลิปยาว 5 นาที มาลุ้นกันนะครับว่าจะได้ปลากี่ตัวนะครับภายใน 5 นาทีนะ ก็ใช้เวลาประมาณ 5-6 นาทีนะครับในการ ตกปลา ก็เหยื่อที่ใช้วันนี้นะครับก็เป็น เกี่ยวชิ้นกุ้งฝอยนะครับ แล้วก็ ปั้นเหยื่อไปด้วยเนาะ มีอาการแล้วครับ ตกเป็นไม้ตายนะครับเพราะวันนี้ลมค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยเอื้ออำนวยนะครับลมค่อนข้างแรงครับก็เลยต้องตกไม้ตายนะครับ ถอนครับโอ้โหไม่โดน อาการถอนวัดไม่โดนครับ ดูลมครับแรงมากๆค่อนข้างที่จะเป็นอุปสรรคสำหรับคันอ่อนนะครับวันนี้ แต่ก็ เพื่อ FC เพื่อเพื่อนๆที่เข้ามาชมนะครับผมจะ พยายามตกให้ได้นะครับวันนี้ ก็วันนี้ ยังใส่ชุดพนักงานอยู่นะครับเพราะว่า เพิ่งเลิกงานมานะครับ ก็ออกกะดึกมานะครับใช้เวลาเฮ้ยปลากินแล้วปลากินแล้ว ใช้เวลาหลังเลิกงานนะครับมาตกนะครับก็ นี่ครับตัวเล็กนิดเดียว ก็คือมีคลิปลงเรื่อยๆนะครับเพราะว่าผมถ่ายเก็บไว้หลายๆวันนะครับตัวนี้เป็นตัวที่เท่าไหร่จำไม่ได้น่าจะเป็นตัวแรกไหม ก็น่าจะเป็นตัวแรกของ EP นี้นะครับนี่ฮะตัวเล็กๆ พยายามทอยให้มัน อยู่ที่เดิมนะครับเพื่อที่จะให้เหยื่อมันกองอยู่ที่จุดเดิม เริ่มหากุ้งฝอยยากแล้วครับตอนนี้ ถ้าไม่มีกุ้งฝอยก็อาจจะ ได้ปลาช้าลงนะครับ โอเคครับตักนี้ได้กุ้งฝอยหลายตัวครับ ดูจากอาการแล้ววันนี้น่าจะมีลุ้นปลาไซส์สวยๆนะครับเพราะว่าเห็น เขาเรียกว่าอะไรเห็นฟองอากาศขึ้นนะครับคล้ายๆกับ จะมีปลาเข้ามาใกล้นะครับ โอเค คุยจนเพลินนะครับเวลาก็ผ่านไปแล้ว3 นาทีกว่านะเพิ่งจะได้ปลาตัวเดียว เหยื่อหมดแล้วนะครับ ก็มาลุ้นกันต่อครับว่าจะได้ กี่ตัวเนาะเพราะว่า เพิ่งได้ไปตัวเดียวใช่ไหม EP นี้เพิ่งได้ไปตัวเดียวนะครับ การตกปลา5 นาทีได้ปลากี่ตัวมันก็มีได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับแต่ก็จะพยายามให้มันได้ ทุก EP นะคนดูจะได้ไม่เบื่อแล้วก็พยายามจะชวนคุยนะครับ พยายามจะชวนคุยแล้วก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับคอมเมนต์พูดคุยกันได้เนาะ ก็หมายนี้เป็นหมายธรรมชาตินะครับเรียกกันว่าหมายนิปปอนนะครับ อยู่ที่สยามอีสเทิร์นสะพาน4ถ้าเป็นคนที่อยู่ละแวกใกล้เคียงก็จะรู้จักดีนะครับ ผ่านไปแล้ว5 นาทีนะขอแก้มืออีกสักไม้แล้วกัน นะครับถือว่าให้โอกาสผมหน่อยนะ ก็อาจจะเลย 5 นาทีไปบ้างนะครับก็อย่าว่ากันนะครับเนาะ อยากให้มีปลาอยู่ในคลิปนะครับแล้วก็ อยากให้ได้เห็นปลากันทุกคลิปด้วยนะครับยังไงก็ลุ้นกันที่ไม้นี้ครับ